ครับขบวน909ครับ
ครับมาครับขบวน909นะครับ9:34 นาทีนะครับคุณกั้นทองครับลงนะครับ
โอ้ลงสี่ต้นเลยครับ รับกันเรียบร้อยเลย
ครับลงเรียบร้อยครับ
ครบทีเดียวครับ ดีเซลรางครับ เราดูคันนำนะครับ ครับวิ่งมาแล้ว TA นับ1132ไปนะครับ โอ้ยขึ้นมากัน ขึ้นพร้อมกันครับสุดยอดครับ ได้แล้วขึ้นนะครับ รอครับ นะครับขบวน257นะครับ
ครับมาแล้วนะครับขบวน257นะครับ ต้นทางชลบุรีปลายทางน้ำตก
ธนบุรีน้ำตกนะครับตัวนี้ครับเครื่องกั้น
คุณกั้นทองครับลงนะครับ
สี่ต้นนะครับลงสี่ต้นนะครับโอ้โหสุดยอดครับ
ครับลงที่ต้นแล้วบรรยากาศ
นี่ครับหนึ่งรถไฟครับ โอ้ย
ไปไม่ถึงเลยครับบรรยากาศการไหลกรอบลงสี่ต้น
โอ้โห ร้อยครับ
ครับลงเรียบร้อยแล้ว
รถจาก Alsthom มาครับ Alsthom ครับ ดูหมายเลขกันครับ ครับเปิดไฟมานะครับ เครื่องแคท4125ครับ โอ้ยไปแล้ว การขึ้นนะครับ สี่ต้นนะครับ นะครับขบวน258นะครับวันนี้บรรยากาศฝนตกครับ
ครับมาครับขบวน258นะครับ
ตกแรงมากครับ โอ้เริ่มพัดมาทางนี้ละ
ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ
โอ้ย
ตกครับ
กล้องไม่ค่อยเห็นเม็ดฝนนะครับ
2:49 นาทีนะครับคุณกั้นดูทองครับเริ่มลงแล้วครับ
นี่ครับสองขานะครับ
ครับตกหนักเลยครับ โอ้ย ครับฝั่งผมมีต้นไม้อยู่ครับ
คานดีครับ คานซีกำลังลงครับ
สะพานออกมายืนดูครับไม้ที่มีรถไฟครับกั้นถนน
โอ้โหก็เรียบร้อยครับโอ้โหตกแรง
ครับผ่านลงเรียบร้อยครับตกแรงมากเลยครับ
รถมอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> เปียกเลย มันติดรถไฟ
กองเปียกกองเปียก
กำลังมาครับตอนนี้
การหนึ่งกองเรียบร้อยครับ
ไปที่อื่นก็ไม่ได้นะ
อื่นก็เปียกอีก
เปียกละตรงนี้เปียกละ ผมสต็อปไว้ก่อนนะ นี่ครับ Alsthom ครับโหไม่ได้เลย
นี่ครับผมยังไม่เปียกฝนมากครับ
แรงแรง มาแล้วครับ Alsthom เครื่องแคท C125 โหตกแรงครับโอ้สุดยอดครับ โอ้โห
อันต้อมนะ 4125
ฝ่าฝนมา ยอด ไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับตกหนักเลยครับ ต้องกลับก่อนแหละตอนนี้ไม่ไหว
หนักมากครับไม่ไหวครับ
นี่นะฝนตกนะครับ ป้อมปูทองครับตอนนี้ ตกหนักเลยอะ28ไปแล้วนะครับ ขบวน29ครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับเวลา 4:20 น.ครับ เครื่องกั้นอูทอฟลงอีกทีหนึ่ง ครับลงรับ2ต้นครับ เป็นรถจักร อะไรครับเดี๋ยวเรารอดูกันครับ รถจักร Alsthom นะครับ จะเป็นเครื่องเดิมนะครับคิวสติ๊ก เรามาดูหมายเลขนะครับ เห็นนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว CC07 ครับ อ้าว ไปแล้วโบกมือสุดยอด โอ้โหขึ้น นะครับโบกมือนะครับ ไม่รู้ว่าใครครับโบกมือสุดยอดเลยครับ มิตรภาพรางรถไฟครับขบวน910ครับ ขบวนรถนำเที่ยวครับที่910น้ำตกกรุงเทพนะครับ ลงทีละคานครับอ้าวสามคานครับสามคาน มันยังจะรถฝ่าไปโอ้โห ไปเพื่ออะไรครับ ไม่สนใจ <laughs> โอ้โห จะฝ่ามารถไฟก็จะมาแล้ว สุดยอดนะโอ้โห สุดยอดครับ เป็นดีเซลรางนะครับ กำลังมาครับ ครับมาครับดีเซลราง
ค่ะการรถไฟ
ดูคนนำนะครับ
ดูแล้วหาทางออกไม่เจอก็อันตรายครับอันตราย รางครับ
เป็นอะไรครับ TSN ครับ
TSN นะครับ
1113
3ครับ
ไปแล้ว อันท้าย1132ครับสุดยอดเลยครับ
3 2
เราขอรอโบกมือนะขอบคุณมากครับ รอครับผ่านฝึกกั้นอูทองครับ